สวัสดีครับ ผม Daddy Arm นะครับถ้าต้องบอกว่ามีหลายคนมากนะสงสัยว่ามาตรฐานการเกรดการ์ดในแต่ละค่ายต่างกันยังไง อย่าง PSA BGS CGC เดี๋ยววันนี้นะฮะเรามีคำตอบมาเราไปดูกัน โอเคครับก็ต้องบอกว่าไอ้คำถามเนี่ยนะฮะว่าไอ้มาตรฐานในในเรียกว่าการเกรดการ์ดในในแต่ละบริษัทเนี่ยมันต่างกันยังไงต้องบอกว่ามันตอบยากมากเลยนะฮะเพราะว่าเออคนนี้ส่งการ์ดใช่ไหมก็ได้อีกแบบหนึ่งคนนี้ได้ได้อีกแบบหนึ่งแต่ว่าผมไปเจอคลิปนะฮะของทาง Channel Sport Card Investor เนี่ยนะครับเขาทำการทดลองนะ มีอยู่ สอง คลิปด้วยกัน ซึ่งผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลย ซึ่งเขาเองเนี่ยนะฮะเอาการ์ดใบเดิมเนี่ยนะแกะนะครับแล้วก็ส่งไปส่งกลับเนี่ยทั้ง สี่ ค่ายเลยก็คือทั้ง CGC นะครับแล้วก็เอ่อ SGC Beckett แล้วก็ PSA อ่ะผลเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่ะเริ่มด้วย คลิปแรกก่อนเลยนะอันนี้เอ่ออะไรนะรายการ Market Mover นะฮะจากเอ่อ channel ของทาง Sport Card Investor เหมือนกัน ซึ่งอ่าคุณหัวเหม่งเนี่ยก็คือคุณทีพอตนะต้องบอกว่าเขาก็เป็นเรียกว่าเป็น expert ในการเรียกว่าเอ่อดูข้อมูลเกี่ยวกับการ์ดนะของทาง channel ของ Sport Card Investor เลยนะฮะซึ่งเขาเองเนี่ยนะครับเริ่มต้นด้วยนี่นะครับมีการ์ดอยู่ สอง ใบนะฮะคือใบแรกนะฮะก็คือเจ้าตัวเอ่อเคนกริฟฟี่จูเนียร์นะฮะ BGS ถามว่าทำไมเขาถึงเอาเลือก BGS ต้องบอกว่าเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย BGS เนี่ยนะครับถ้าเทียบกับ ในบรรดาเอ่ออันนะยักษ์ใหญ่ในวงการเกรดการ์ดในสี่บริษัทเนี่ย BGS เนี่ยใช้เวลาในการเกรดเนี่ยนานสุดนะฮะเขาเลยโอเคอย่างนั้นก็เอา BGS มาเริ่มเลยละกันนะครับโดยมี สอง ใบนะใบแรกก็คือตัว Ken Griffey Junior นะครับใบนี้เนี่ยนะครับได้ BGS เก้าจุดห้า นะครับอีกใบหนึ่งนะครับก็คือเปเล่นะครับซึ่งเปเล่เนี่ยนะครับได้เอ่อ BGS ห้า นะครับคือไม่ต้องใส่นะว่าทำไมก็ทำไมไอ้กรอบมันถึงเป็นอย่างนี้นะกรอบก็เขียนว่า บี วี จี นะฮะ บี วี จี ก็คือ Beckett Vintage Card นะฮะ Grading นะครับหมายความว่าอันนี้เองเนี่ยก็เป็น service ที่สำหรับเกรดเรียกว่า Vintage Card โดยเฉพาะแต่ที่เนี้ยมันคล้ายๆกันนะครับนั้นเนี่ยเริ่มต้นด้วย สอง การ์ดใบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูทีละอันก่อนเลยนะเริ่มด้วยนี้ก่อนเลยนะครับเจ้าตัวเคนกริฟฟี่จูเนียร์เริ่มต้นด้วย BGS เก้าจุดห้า นะฮะ เขาก็เรียกว่า แกะนะครับเราก็ส่งไป อันแรกเลยคือ SGC ปรากฏว่า SGC ได้ Authentic นะครับซึ่ง Authentic เนี่ยเขาก็เขียนเรียกว่าวงเล็บด้วยว่า evidence of trimming คือทาง SGC เนี่ยนะครับเขาประเมินว่าเฮ้ยไอ้การ์ดใบนี้นะมีการ trimming หรือว่าการตัดขอบการตกแต่งขอบมาก่อนเนี่ยนะครับทำให้สุดท้ายเนี่ยเขาไม่รับเกรดนะฮะใบนี้ แต่ว่าเขาก็ authentic ว่าเอ้ยใบแท้นะแต่ว่าเขาเกรดให้ไม่ได้เพราะมันมีการเรียกว่าตกแต่งการ์ดมาก่อนนะครับโหตอนนี้คุณทีพอร์ตเขาก็แบบว่า เฮ้ยทำไมได้อย่างนี้นะแต่สุดท้ายแน่นอนเขาก็ crack นะฮะไอ้ slab ใบนี้นะฮะแล้วก็ส่งไปอีกนะฮะส่งไปไหนส่งไปที่ CGC ฮะ CGC ได้ CGC เก้า นะครับนะฮะ BGS ห้า นะครับแล้วก็ออกมาเป็น Authentic นะครับ CGC เก้าแน่นอนสุดท้ายก็คือเขาก็ crack ไปนี่นะแล้วก็ส่งไปที่ PSA PSA ได้ PSA หก นะครับ โหดูแบบคะแนนมันแบบว่าเหวี่ยงมากเลยนะ BGS ห้า SGC Authentic CGC เก้า PSA หก นะครับเรียกว่าเหมือนเสี่ยงดวงเลยนะครับ อันนี้ใบแรกนะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเปเล่นะครับ เริ่มต้นด้วย บี วี จี ห้า หรือว่าก็คือ BGS ห้า นั่นเองนะฮะเขาก็ crack ปุ๊บ ส่งไปเหมือนเดิม SGC SGC สอง นะฮะ จาก ห้า ลงมา สอง หายไป สาม หน่วย เยอะมากนะครับ SGC สอง ปุ๊บ แล้วก็ส่งไปที่ CGC ได้เป็น CGC สาม นะครับ แล้วไง แล้วก็นอนส่งไปที่ PSA เป็นรายสุดท้าย ซึ่งได้ PSA สอง นะฮะ ต้องบอกว่าดูมันก็มันเกาะกลุ่มกันระหว่าง SGC CGC PSA แต่ BGS เนี่ยดูเหมือนคะแนนเฟ้อไปนิดนึงนะครับอ่าอันนี้คือ กรณีแรกเลยนะครับแต่แน่นอนบอกว่าเฮ้ยกรณีของไอ้ Authentic เนี่ยผมเชื่ออย่างนี้ว่าเออต้องบอกว่าทางเอ่อ SGC เนี่ยต้องบอกว่าเขามีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับพวกการ์ดวินเทจการ์ดเก่านะผมว่าเขาอาจจะดูถูกก็ได้นะว่าเฮ้ยอาจจะ trimming มานะฮะบริษัทอื่นอาจจะมองเห็นกันเนี่ยอันนี้แน่นอนนะฮะแต่แน่นอนว่าถ้าเกิดใครได้ trimming ใครได้แบบว่า authentic แบบนี้นะก็อย่าเพิ่งท้อนะครับก็ผมเชื่อว่าก็ส่งไปเถอะนะฮะผมว่าก็เป็นหลักฐานที่ดีมากเลยว่าเฮ้ยถ้าไม่พอใจเราก็อาจจะส่งใหม่ได้นะครับอ่าอ่ะคราวนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้โดยเจฟวิลสันเองนะครับก็คือเป็นเจ้าของช่องนี่แหละนะครับซึ่งเขาเองเนี่ยไปงานการ์ดงาน National นะหรือว่างานการ์ดแห่งชาตินะครับซึ่งไอในงานการ์ดเนี่ยนะครับก็จะมีเรียกว่าบริษัทเกรดการ์ดเนี่ยมาตั้งบูธแล้วก็ว่าเกรดแบบ walk in ได้เลยนะคือเอาการ์ดมาเกรดปุ๊บแล้วก็ได้รับกลับไปได้เลยนะฮะแล้วก็เอกเขาก็ทำการทดลองกับการ์ดสามใบนะครับการ์ดสองใบนี้นะฮะก็คืออัลเบิร์ตปูโยเนี่ยกับแคทเธอรีนคลาร์กเนี่ยอันนี้ก็ถึงตัวแทนของการที่เป็นระดับที่เป็นเอ่อ modern นะแบบ modern card นะคือการ์ดยุคปัจจุบันส่วนการ์ดของเท็ดวิลเลียมทางขวาสุดเนี่ยนะครับที่ได้เอ่อ SGC ห้าเนี่ยอันนี้นะครับอันนี้ก็เลยเป็นตัวแทนของการ์ดวินเทจนะครับคราวนี้อ่ะเขาก็จะพัน crack ก่อนเลยนะ crack ปุ๊บเสร็จแล้วก็ไปส่งแน่นอนก็คือ BGS ฮะได้ BGS เก้า นะฮะถ้าจำได้นะ SGC เก้าเนี่ยอย่างใบของใบแรกนะฮะ SGC เก้า BGS เก้า นะครับส่วนแคทเธอรีนคลาร์กนะฮะเริ่มด้วย SGC ที่เกรดสภาพการ์ดใน เก้าจุดห้า ลายเซ็นสิบนะฮะ BGS ก็เหมือนกันเลยนะโอ้โหเป๊ะมากก็คือ เก้าจุดห้า แล้วก็ สิบ เหมือนกันนะครับส่วนของเท็ดวิลเลียมนะฮะ BGS ก็ได้ ห้า เท่ากับ SGC เลยนะฮะโอ้โหนี่แบบเป๊ะเป๊ะมากๆเลยนะแต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม เอ่อ slab ของเท็ดวิลเลียมถึงเป็นแบบนี้นะคือต้องบอกว่าในงานการ์ดเนี่ยคือทางเจฟวิลสันเขาบอกว่าทาง BGS เนี่ยไม่มี slab ที่มันมีขนาดพอดีกับทางของการ์ดที่ของเท็ดวิลเลียมเนี่ยเขาก็เลยเอาใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะมีการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับอ่ะเขาก็นี้ก็แกะนะครับแล้วก็ส่งไปใหม่ส่งไปที่ไหนแน่นอนคือ CGC นะฮะ CGC นะครับใบแรกเก้าใบที่สอง สิบแล้วก็ ห้าจุดห้า ดูนะฮะ ใบแรกเนี่ยเริ่มจากเก้า เก้า เก้าคือเหมือนกันเป๊ะเลยนะสาม สามที่เลยนะครับส่วนใบที่สองของแคทเธอรีนคลาร์กเนี่ยนะครับเอ่อ เก้าจุดห้า สิบ สิบ แล้วก็ CGC เนี่ยดูเหมือนคะแนนได้ว่ามากกว่าเพื่อนๆนิดนึงนะสิบ นะครับส่วนเท็ดวิลเลียมเนี่ยก็ ห้าจุดห้า นะครับของ CGC อ่ะคราวนี้อันสุดท้ายเลยนะครับเขาก็ crack ปุ๊บแล้วก็ส่งไปที่ PSA มาดูซิ PSA ได้อะไรบ้าง ปึงโอ้โห PSA นะฮะใบแรกนะครับได้แปดนะฮะเอ่อแล้วก็ auto ลายเซ็นเจ็ดเองนะฮะเราดูเปรียบเทียบกับชาวบ้านนะเก้าเก้าเก้าแปดนะครับใบที่สองคือแคทเธอรีนคลาร์กนะฮะจาก เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า สิบ PSA ให้เก้านะครับแล้วก็เท็ดวิลเลียมนี่หนักเลยนะฮะเอ่อคนอื่นให้ห้า ห้า ห้าจุดห้า PSA ให้แค่สามแค่นั้นเองนะฮะโอ้โห เพราะงั้นนะถามว่าการทดลองเนี่ยมันมันเห็นอะไรบ้างนะอย่างแรกเลยคือการเกรดการ์ดเนี่ยมันก็ขึ้นกับดวงเหมือนกันนะคือถ้าสังเกตนะฮะในกรณีของทางของเจฟวิลสันกรณีหลังเนี่ยนะผมว่าเฮ้ยมาตรฐานของบริษัทอื่นเนี่ยค่อนข้างโอเคนะทั้งเอ่อ CGC SGC แล้วก็ Beckett นะครับแต่ผมว่าเหมือน PSA เนี่ยนะครับ ทั้งสองเคสเลยมีแอบกดคะแนนเหมือนกันนะคะแนนต่ำกว่าเพื่อนเลยนะซึ่งตอนนี้เองบอกว่าในวงการการนะเขาเริ่มเริ่มมีซาวว่าเฮ้ยทำไมอยู่ช่วงนี้ใน PSA เคี่ยวกว่าชาวบ้านนะผมว่าอันเองหนึ่งก็เป็นหนึ่งหลักฐานนะที่บอกเลยว่าเฮ้ย PSA เนี่ยอาจจะเรียกว่าเคี่ยวนะในช่วงนี้นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับคืออย่างที่บอกก็คือ เอ่อการเกรดการ์ดเนี่ยบางครั้งแน่นอนมันเป็นการตรวจด้วยคนนะ error มันมีมันมีนะบางครั้งก็สูงมากด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าเอาเกรดมาปุ๊บปรากฏว่าเฮ้ย เราคิดว่าไอ้คะแนนมันต่ำไปผมแนะนำว่าเราอาจจะลอง crack แล้วก็ลองส่งใหม่อาจจะเจ้าเดิมเลยหรือว่า crack อาจจะส่งในรายอื่นก็ได้นะผมว่าอย่างนั้นนะครับอ่ะแล้วก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ